ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ ปัญหาน้ำประปาสีขุ่นนะคะ จะใช้จะอาบจะกินนี่ลำบากไปหมดเลยค่ะ ชาวบ้านร้องปัญหาน้ำประปาชุมชนกลายเป็นสีกาแฟนะคะ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหมู่ที่ แปด ตำบลบางหัก และหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางหลวงโดด อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มานานนับปีแล้วค่ะ จากการที่สอบถามนางสายรุ้งชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน เขาเล่าว่าน้ำประปาเนี่ยเป็นของชุมชนค่ะ มีคณะกรรมการชุมชนบริหารจัดการกันเอง เก็บค่าน้ำในราคาถูก แต่สภาพน้ำเนี่ยก็เป็นแบบที่เห็นเลยค่ะ ไม่ได้มีการปรับปรุงคุณภาพน้ำ น้ำเนี่ยสกปรก แบบที่ว่าจะใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยไม่ได้เลย เวลาจะอาบน้ำเนี่ยต้องเปิดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ใช้สารส้มเนี่ยแกว่ง เพื่อรอให้ตกตะกอน พอน้ำเริ่มใสก็จึงนำไปอาบค่ะ แม้เวลาจะซักผ้าก็ต้องทำแบบเดียวกันเพราะถ้าเปิดน้ำแล้วซักผ้าทันที เสื้อที่เป็นสีขาวๆหรือว่าสีอ่อนก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลทันทีค่ะ บวกกับที่บ้านเนี่ยมีเด็กเล็กนะคะ ลำบากมาก เพราะหากเปิดน้ำอาบทันทีนะคะ ก็จะเกิดผื่นคันเนี่ยตามร่างกายค่ะ ชาวบ้านบางส่วนนะคะ ก็วอนให้เทศบาลตำบลบางบาล ช่วยเดินท่อประปาเข้ามาในชุมชน เพื่อเป็นทางเลือก เพราะว่าน้ำประปาของเทศบาลเนี่ยใสแล้วก็สะอาดค่ะแต่ก็มีชาวบ้านบางคนนะคะ ไม่ต้องการใช้น้ำประปาของเทศบาลค่ะ แต่ถ้าลองคิดดูแล้วนะคะ ค่าน้ำเนี่ยก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก จนกลายเป็นความขัดแย้งกันเองระหว่างชาวบ้านค่ะ แต่หากยังคงยืนยันที่จะใช้น้ำประปาชุมชนนะคะ ทางประปาชุมชนควรที่จะปรับปรุงน้ำให้ดีกว่านี้ค่ะ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนกันหนักเหลือเกินค่ะ และกลับมาพบกับชาวบ้านฝากถามได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังอีกฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ